เรากลับมาที่ Canva นะคะ ที่ Unit ที่สามนะคะ ก็คือในเรื่องของการ Search อย่างไรให้ได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราทำ อ่ะงานเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มเนี่ย เราก็จะไปที่ template ก่อน เพื่อที่จะ ไปที่ template ที่มันตรงกับคอนเซ็ปต์ของเราอะแล้วเราก็ดึงรูปภาพดึงดึงอะไรเข้ามาดึง background ดึง element เข้ามานะคะ แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หรือได้ไม่ได้ในสิ่งที่เราถูกใจจริงๆ สมมุติว่า ยกตัวอย่างนะคะ ว่าเรามี มีคอนเซปต์ที่ specific อันหนึ่ง ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะจัดค็อกเทลปาร์ตี้ ซึ่งตั้งชื่อค็อกเทลปาร์ตี้นี้ว่า Mojito Night เพราะฉะนั้นเนี่ยไอสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยมันจะต้องไป specific กับโมฮิโต้ถูกไหมคะ ทีนี้สมมุติถ้าเราไป search คำว่า cocktail party มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบ ปาร์ตี้อะไรทุกสิ่งอย่างหลายอย่าง มีทั้ง อะไรมีทั้ง เอ่อ Facebook cover มีทั้ง Instagram post มีทั้ง invitation มีหลายๆอย่าง ซึ่ง สมมุติว่าเราต้องการที่จะทำออนไลน์ invitation อันนึง say ว่าออนไลน์ invitation ที่เป็น Mojito Night อ่ะ นี่คือนี่คือโจทย์ของเรา ทีนี้เนี่ย ดูแล้วเนี่ย อันไหนคือออนไลน์ invitation ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดู อันไหนล่ะ อันไหนคือ invitation คือมันแบบ หลายสิ่งอย่างอะแล้วเราต้องการความเร็วไง จะมามัวงมอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ ทีนี้ ในเมื่อเราบอกว่าโจทย์เรามันคือ Mojito Night อะเราไปหาไอ้สิ่งที่มันเป็นโจทย์เราก่อนไหม แทนที่เราจะมาที่ template เนี่ย เราไปที่โจทย์ของเราเลย ก็คือเราไปหารูป ที่เป็นรูปโมฮิโต้ ถูกไหมคะ เราลองมาดูซิว่าถ้ามันเป็นรูปเนี่ย เราจะหาเจอไหม ใน Canva อ่ะ เราไปเราไปที่โจทย์ของเราก่อน เราไปที่ที่ที่รูปก่อน Discover Photo ลอง search ลอง search คำว่า Mojito Mojito Photos มันขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ขึ้นมาหลายรูปเลย ขึ้นมาหลายรูปเลย แล้วก็ดูสวยๆทั้งนั้น อ่ะ โห อันนี้ก็เก๋ๆ มีอะไรดูดี มีสไตล์ อ่ะ อ่ะ เราก็เลือกรูปเลย เราจะใช้รูปไหน อ่า เราจะใช้รูปไหนดี ใช้รูปไหนดี อันนี้ก็จะแบบดูจะน้อยอะไรน้อยๆไปไหม คือเราลองมาดูรูปนี้กัน อ่ะ เราได้รูปละ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปที่ template เนี่ย เราก็จะไม่ได้รูป มันก็จะ มันก็จะไม่ specific ที่เราต้องการ use in a design เราต้องการทำ online invite invitation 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 ก็คือเราเอาไปโพสต์ใน Facebook ก็ได้ เราเอาไปโพสต์ใน Instagram ก็ได้ แล้วมันก็เป็น square เหมือน Instagram เลย แล้วก็ลองทำดู โอเค รูปมาแล้วค่ะ ทีนี้เราต้องการอะไรเยอะๆไหมอ่ะ เราต้องถามว่าเราต้องการอะไรเยอะๆไหม สมมุติว่า พวกเนี้ย มันพอเราพอเราขึ้นมาเป็น invitation แล้วก็เราก็มีรูปของเราเนี่ย มันก็จะมี template ที่เป็น invitation ขึ้นมา ซึ่งเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าเราต้องการ invitation แบบไหน เราใส่คำว่า invitation เข้าไป แต่ระบบเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าเราต้องการทำ invitation ที่เป็น Mojito Night เขาก็ขึ้นมาเป็น invitation แบบว่า class of เอ่อ twenty twenty อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเราไม่ได้ใช้ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ทีนี้เราก็มองว่า อ่า template ก็ไม่ตอบโจทย์เรา อ่า รูปภาพตอบโจทย์เราละ ต่อไปเนี่ย ก็คือใส่แค่ text simple simple ไม่ต้องมีอะไรมาก ใส่ text เข้าไป text เนี่ยบางทีเนี่ย ใน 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 Canva เนี่ย มันก็จะมี text ที่ตรงกับ อ่า คอนเซปต์ของเราเหมือนกันนะ คือเขาก็จะดีไซน์ออกมาที่แบบเป็น เป็น text ที่เกี่ยวกับ เอ่อ ปาร์ตี้เลยก็มี อ่ะ เราลองไปที่ text ดู แล้วเราลอง search คำว่า ปาร์ตี้ อ่ะ เนี่ย cocktail party เมื่อกี้อ้อลองดูละ cocktail party เนี่ย พวกเนี้ยใช้ได้หมด แล้วเราก็แค่ดูว่าอันไหนที่มันจะตรงใจกับเรา แล้วก็คือบางทีเนี่ย อย่างเขาเลือกมาว่า text พวกนี้ใช้สำหรับปาร์ตี้ แล้วก็อาจจะมี text อาจจะมีคำพูดที่เราไม่ต้องคิดเองอะ่ะ แล้วเขาก็คิดมาให้เรา เรา เราก็ไม่ต้องคิด คิดเยอะ สมมุติว่าเราเลือกอันนี้ ก็เราลองลองวางดูกับรูปภาพที่เราชอบแล้ว แล้วเราก็ลองดูว่า text ที่เป็น feel เกี่ยวกับปาร์ตี้เนี่ย มันได้ไหม แล้วเรามองว่า เฮ้ย text นี้มันก็สวยดีนะ แต่ว่ามันมันดูแบบ เอ๊ะ ปาร์ตี้เรามันจะดูหรูๆแบบนี้เปล่า เราก็อาจจะเปลี่ยน เราอาจจะลองดูอันนี้ อย่างเงี้ย แล้วเราก็มาเปลี่ยน text แค่เนี้ย แค่นี้เราก็ได้ออนไลน์ invitation อันนึงแล้วค่ะ แล้วเราก็คือ text ตรงนี้ สี สีดำตรงนี้อาจจะไม่สวย แล้วก็เข้าค่อยมาปรับ ค่อยมาปรับ เป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย จอย อ้อ for อะไรพวกนี้คือเราก็มาเปลี่ยน text ได้ for um mojito cocktail จบแค่นี้ นี่ก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว เราไม่ต้องไปงมว่า เราไม่ต้องไปงมหา template ก่อน เราไปหารูปที่เราต้องการก่อน คอนเซปต์ของเราเป็นอย่างไร เราไปหาตรงนั้นก่อน ก่อนที่เราจะไปหาภาพใหญ่แล้วค่อย แล้วค่อย แล้วค่อยลงมา แต่นี่คือเราหาไอ้สิ่งที่เราต้องการก่อนนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง เราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่า อันนี้เราบอกว่าเรามีคอนเซปต์มาแล้ว เราต้องการอะไรที่มันตรงกับคอนเซปต์ของเราเป๊ะๆ เราก็ไปเลือกรูปก่อน อันเนี้ยคือหนึ่ง หรือว่าอีก อีกอันหนึ่งเนี่ย เราอาจจะเลือก เอ่อ template มาแล้วเราก็อาจจะไม่ชอบทั้งหมด element ทั้งหมดใน template เราต้องการเปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยน background หรือเปลี่ยน element ใน template เนี่ย เราก็ต้อง search เหมือนกันเพื่อที่จะเอาไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเข้ามา blend กับใน template ที่เราชอบนะคะ ยกตัวอย่างว่า อ้อจะเอาที่เป็น invitation เหมือนเดิมนี่แหละ กลับไปที่ template นะ สมมติว่าเราจะ เมื่อกี้อ้อลองดู มันจะมี birthday party baby party เมื่อกี้อ้อ อ้อลองดู เอ่อ เราลองไปดูที่ อันเนี้ยในสิ่งที่เรา search เราเคลียร์ได้นะ เราลองไปดูที่ อะไรดีอ่ะ เอ่อ birthday party อ่ะ birthday invitation birthday invitation birthday invitation มีอะไรบ้าง สมมุติว่าอ้อจะเลือก template อ่ะ เอาง่ายๆเอาง่ายๆสับขาวๆ template นี้ อ่า สมมุติว่าเราจะเปลี่ยน template เนี่ย เราสามารถที่จะ add as a new page ได้โดยที่เราเก็บงานอันเมื่อกี้ของเราไว้ หรือว่าเรา replace current page เลย อันนี้มันก็เป็นแค่ตัวอย่างแล้วก็ replace อันเนี้ยเป็น first year party นะคะ first year party เนี่ย invitation สมมุติว่าเราบอกว่าเราชอบนะ เราชอบตัวที่เป็นต้นไม้ใบหญ้าตรงเนี้ย แต่ว่าเราไม่ชอบหัวสัตว์พวกเนี้ย เราจะทำไง แล้วเราก็ไม่ เรา เราไม่ชอบเนี่ย สิงโตสิงโตอะไรเงี้ย บอกว่าเอาออกไปได้ไหม สมมุติถ้าเราเอาออกไปเนี่ย มันก็เหลือผึ้งตัวเดียวอย่างเงี้ย เราอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าไง แล้วเราก็เฮ้ย เอ๊ะ เนี่ย เราชอบ element ตรงเนี้ย แล้วเราก็ชอบผึ้งตรงนี้ แต่ แต่อย่างอื่นเราไม่ชอบเราก็เอาออก แล้วเราก็บอกว่าเราก็เอาสิ่งที่เราชอบใส่เข้าไป เราก็ไป search อืมอย่างเช่นเราจะเราบอกว่า background ตรงนี้มันมันมันโล่งไป แล้วก็เราก็ไป search background background ที่เราชอบ background อะไรบ้างที่มันเกี่ยวกับพวกต้นไม้เกี่ยวกับพวกดอกไม้ธรรมชาติที่เป็นแบบ element อ่าสมมุติว่าเราใส่คำว่า flower เข้าไป แล้วเราก็เอานี้แปะเข้าไป ดูซิว่ามันจะเข้ากันไหม เออ ดูแล้วมันก็เข้ากันนะ มันก็ดูเข้ากัน เสร็จปุ๊บ หลังหลังจากนี้มันก็เป็นเรื่องของเราแล้วว่าเราจะไปปรับแต่งยังไง แต่ว่าอันนี้ก็คือว่า อ้อก็คือเลือกมาให้ดูว่า อันเนี้ยมันคืออีกตัวอย่างหนึ่งของการที่เราเราอาจจะชอบบาง template และเราต้องการที่จะมา mix กับสิ่งที่เราชอบ template ทุก template อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราถูกใจเราทั้งหมด สิ่งที่ถูกใจเรามันอาจจะเอามาผสมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง search ให้ได้ เราจะต้องใช้การ search ด้วย เนี่ยต่อไปเราเราก็เอามาปรับแต่งในในแบบของเรา อย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรตายตัวนะคะ มันไม่มีอะไรตายตัว เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่า template เราปรับแต่งอะไรไม่ได้ แล้วก็แล้วก็มาใส่ในสิ่งที่เราชอบเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือตัวอย่างของการ search หาในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดอ้อขอเพิ่มเสริมอีกตรงนี้อีกสักนิดนึง ถ้าเกิดว่ารูปบางรูปหรือว่า element บางอันที่เรารู้สึกว่ายังไม่พอใจสักทีเดียวเนี่ย เราสามารถที่จะมากดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ดูดู keyword ตรงนี้เพื่อที่จะเอาไป search ขยายขยายผลการ search ของเราต่อไป หาสิ่งที่มันคล้ายๆกับตรงนี้ต่อไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือง่ายๆ คือว่า รู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร แล้วพยายาม search ให้ได้สิ่งนั้นก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไปแบบเริ่มจาก template แล้วก็แล้วก็หางมกันไม่เจอ หาสิ่งที่เราต้องการก่อนนะคะ เรามีคอนเซปต์ยังไง หาสิ่งนั้นก่อนนะคะ โอเค ในส่วนของอ่า unit ที่สามก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ